สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ วันนี้ก็เพิ่งเลิกเรียนนะคะพลอยก็เลย ได้มีโอกาสมาทำคลิปสอนนะเกี่ยวกับ การติด hairpiece แบบหางม้านะคะ ซึ่ง หลายๆคนก็จะเห็นพลอยเดี๋ยวนี้ผมดูแบบยาวผิดปกติจริงๆแล้วผมพลอยมีแค่นี้นะคะ แล้วก็ไม่ได้แบบยาวอะไรขนาดนั้น ซึ่งเรามีวิธีก็คือเราก็จะใช้เป็น hairpiece แบบหางม้านะคะ แบบนี้ นะคะ นี่ยาวของพลอยใช้แบบ F18 นะคะ ก็ก่อนจะใส่เนี่ยเราก็มัดผม เราต้องการสูงขนาดไหนนะคะ ก็ นั่นแหละ ก็ประมาณนั้นนะคะ ค่ะ ก็ มัดพอเป็นคนชอบมัดสูงๆพอก็จะแบบสูงๆเลยแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะใส่เนี่ยเราก็ต้องหวีด้วยใช้หวีแบบนี้นะคะ หวีเหล็กหวีสำหรับหวี hairpiece โดยเฉพาะหวีก่อนนะคะ หางม้านะคะ มันก็จะมีอย่างนี้นะคะ เป็นหวีแบบนี้นะคะ อย่างนี้เลย แล้วก็เสียบนะคะ เข้าไปบนยางนะคะของเราตรงนี้ แล้วมีปัญหาใส่ไม่อยู่ ใส่แล้วหลุดต้องทำยังไงดี เดี๋ยวนี้พลอยจะมาสอนไงทริคว่าแบบทำยังไงพลอยถึงไม่หลุดใช้ได้ทั้งวันนะคะ เสร็จแล้วก็มันจะมีโบสองข้าง ก็สอดเข้าไปข้างล่างนะคะ ทั้งสองอันสลับกัน แล้วก็ขึ้นมาเหมือนเราผูกโบเลยค่ะนะคะ ผูกแบบนี้ ดึงให้แน่นๆเลยนะ แล้วก็มัดเป็นโบแบบนี้ แล้วมันก็จะมีหางโบสองข้างที่เราผูกโบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอากิ๊บดำที่มีความแข็งแรงสูงนิดนึงที่เป็นกิ๊บดำที่แบบว่าง้างแล้วแบบแน่นๆนะคะ เอามาติดก็คือเราก็จะโบสองข้างใช่ป่ะ แล้วก็ติดกิ๊บเข้าไปเลยนะคะ ใช้ประมาณตัวก็พอ มันจะอยู่แน่นนะคะ นี่ แล้วทีนี้นะคะ ไม่ว่าเราจะแบบทำดึงยังไงมันก็ไม่หลุดแล้วนะคะ จะแข็งแรงมากเลย เนี่ยมันก็จะทำให้ดูเป็นธรรมชาติเห็นปะดูแบบเป็นผู้หญิงผมยาว แล้วก็ แบบแล้วก็ไม่หลุดด้วย แล้วก็สำหรับพอจะใช้แทบทุกวันเลยเดี๋ยวนี้ เพราะว่าหนึ่งขี้เกียจทำผม แล้วก็ไวมาก แล้วก็แบบ มันสะดวกสบายเนาะ ทุกวันนี้อะไรก็สะดวกสบายไปหมด ก็สำหรับร้าน hairpiece ที่พลอยซื้อประจำนะคะ ก็คือร้าน BB Hairpiece นะคะ search ใน IG ได้เลยก็คือBB จุดแล้วก็ Hairpiece นะคะ ราคาก็ไม่แพงแล้วก็ส่งไวทันใจมากๆก็ลองปิดใช้กันดูนะคะ วันนี้พอไปละ บ๊ายบาย อย่าลืมติดกิ๊บข้างบน2อันนะคะ เพราะว่ามันทำให้แน่นมาก บ๊ายบายชอบกดไลค์กดแชร์นะ